ใน
ตั้งหมาย
ตั้ง
ฮะ
จะเอ๋ยหอไข่ ในยาว ไม่ยอมจะเอ๋ยแล้วไหม
ตังหวายท่องเองสิคะตังหวายก็ท่องได้ไง
จะเอ๋ยหอไข่ ในยาวหัวหางลาวไฟ ข้าวนางหา ข้างขวา หางใจตา ตาตาจีสิงจีตังตาเนี่ย นาจีแต่คู่พันพระหญิงโหปาให้หัวปันปัตตักกุนหัน
อะไรต่อให้จบ
ดิตาจะเอ้ย
กอเอ๋ยกอไก่วกมาอีกแล้ว
เฮ้ ย ไปแล้ว
เอาเดี๋ยวส
พูดิ เนี่ยจิ
เราประตักหุนหันแล้วอะไร ตังหวายท่องได้ตังหวายท่องจบอยู่ตังตังหวายท่องได้ตาประตักหุนหันแล้วอะไรคะ
จะตักขุนหัน
แล้วก็อะไรต่อคะ
วาย
แล้วมาวกควาย <laughs> ใครสอน ฮะ ใครสอนหนูท่องกอไก่ ใครสอนคะ อ๋อแอปเบลสิ ยิ้มหวานสิ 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 เร็ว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 ยิ้มหวานสิ ถ้างั้นแม่ปิดไฟนอนก่อนนะ